สวัสดีครับวันนี้กับผม Dead Eye และวันนี้ก็อยู่ในเกม World of TANKBILTZ กันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นรถถังที่มีชื่อว่า Horai Type 2 เป็น tier 9 รถถังยานพิฆาตรถถังญี่ปุ่นที่เข้ามาใหม่เมื่อไม่กี่ สัปดาห์หรือเดือนวะที่แล้ว นะฮะก็ไอ้เจ้าคันนี้เนี่ย เกราะหน้ามาดูสเปคมันกันดีกว่านะ เกราะหน้า 190 เกราะด้านข้าง 75 ด้านหลัง 55 คือด้านหลังไม่จะโดน HE เจาะตูดได้ง่ายมาก โอกาสไฟไหม้เมื่อถูก ชนเหรอ 15% น้อยจัง ระยะการมองเห็น 264 เมตร โอ้ใกล้ว่ะ ซ่อนตัวก็ดีนะ แต่มันไม่เหมาะขนาดมันเลย ปืนนะเป็นปืนนี่ ปืน top มัน ปืน 149 เซนติเมตร Type 89 นะฮะ โดดอยู่ที่ 11 วิ เจาะ 290 คือโคตรเยอะ เจาะเกราะ damage AP ธรรมดาอยู่ที่ 560 APCR เอ้ย ลูกเจาะเกราะ ก็เหมือนกันเนี่ย ลูกเจาะเกราะก็ลูกทองหรืออะไรช่างแม่งเถอะ เจาะที่ 545 ส่วน HE เจาะ 85 damage 640 damage มุมยก 15 มุมกด 8 ก็ถือว่าคันนี้โดยรวมดีนะ แต่ถ้าเป็นสต็อกหมดนี่โคตรอืดบอกเลย ผ่านมาก่อนมา เล่นกันดีกว่า อ้าว ห้อง tier 9หรือ tier 8ไม่แน่ใจ กินนิ่มๆเลย นิ่มจริงเปล่าไม่รู้ ผลรถเต็มแล้วไม่ต้องใช้ ไลท์แต่กูจะไปลิฟต์ K91 ไปไหนกันวะ คันนี้เนี่ย ความเร็วในการหันมันพอๆกับ มันก็เร็วนะ พอจะแบบหันไปยิงพวก LT หรือ MT นี่แม่งวิ่งมาอ้อมหลังได้แบบ แต่ damage ต่อนัดยิง tier 8เจ็บมาก เจาะเยอะกว่า BL10 อีกปืนเนี่ย คันนี้ต้องคอยยิงอยู่ไกลๆนะ ถึงแม้เกราะมันจะหนาแต่เกราะส่วนบนมันนี่บางๆ เพี้ย499 นิ่มๆไป ไม่เห็นกูเอิ้นนั่น standard ปีล่อซู152แหลกเป็นผุยผง อุ้ยอุ้ยอุ้ย RHM รอพี่แป๊บ มันจะขึ้นมาไม่ขึ้นเนาะ โอเคเพื่อนมาออกมาฮัลโหล ฮัลโหลออกมาออกมา spot ให้หน่อย T34-3คิดว่ามันเป็น TD ยังไงวะฮะ เพื่อน spot please spot please T34โอ้โหกูโดน spot เข้าให้แล้ว standard B เห็น Tiger ยิง Tiger รู51อ้าวด่าว่า all noob ก็มึงสิ noob เซยูพูดกับมึงอะ อุ๊ยโอ้ยเอาปืนบล็อกทัน โอ้ยจะยิงตูดกู ฮัลโหล วืด อุ๊ย โอ้โหไอ้นี่มันก็ไม่หลบกูเลยมึงหลบกูหน่อยเฮ้อะกูไม่มีที่อยู่ T34-3 อุ๊ย เช็ดเป็ดรู้เลยว่าใครยิง ติดกลับแล้วครับติดอยู่ตรงกลางเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงรูไม่ทันอุ๊ยเด้งไป ทีมเริ่มด่ากันเองแล้ว โอ้โห เกลียดทีมเหลือเกิน MT สไนครับ ไม่สปอตให้ด้วยซ้ำ ดีจริงๆ แหมตอนที่เราบอกกินนิ่มๆทีมกูนี่แหละนิ่ม สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง แพ้ชนะไม่เป็นไรขอแค่เราได้ทำคลิปก็พอไม่ได้ทำมาเกือบแรมปี หรือเกือบ2 ปีแล้ววะ มาห้องอะไร Very nice จะกินนิ่มหรือเปล่า <laughs> VK 45.02 เห็นกี่ครั้งก็ขำ เอาคันนี้ไปมองหน้าใครใครใครก็ขาวหมดเลย ผมมาเจาะ290ยังไงล่ะ ผมมาใช้ปืนเรือนี่เนาะ ปืนเรือลบ ชิวๆไป ทำต้นไม้ไปที่กำบังแป๊บ IS3 ไปสิเพื่อน รอพ่อมึงตัดริบบิ้นให้หรือไง กูสไนให้แล้วอูที34โผล่ข้าง โป๊ะ1 เม็ด ถอยด่วนถอยด่วนต้องมีสไน นั่นไงกูว่าแล้ว460 JG พันเจไทเกอร์ โอ้โอ้ นี่กูหนาเกินไปใช่ไหมเนี่ย460 460เลยอะ มุมนี่แหละว่าดีแล้ว MT ไปสปอตหลังให้ที นั่นแหละ โอ้โห ระยะไกล ลงตีน เปิดอะดรีนาลีนเต็มสูบ จัดไป อย่าออกนอกระยะนะ โอ้โห ปืนกระสุนมันหนัก ไอ้กูก็ลืมไป T34 34นิ่งๆ เพื่อนนิ่งๆ นิ่งๆ ไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ นั่นแหละสวย เอาไปแดกเม็ดหนึ่ง อุ๊ย โดนสวน T34นิ่งไว้ก่อนเพื่อน นิ่งไว้ นิ่งไว้ นั่นแน่ เจไทเกอร์ ระยะ 400 เมตร ทำการสุ่มยิงหนึ่งครั้ง กูว่าต้องโดนตูด โอ้น่าโดนจริงๆด้วย ทีม Let's move โอเค ถึงเวลาที่กูต้องลงสนาม อุ้ย BL10 แน่นอน damage ขนาดนี้ให้เป็นปืนอื่นได้อย่างไร สวย T92 E1 มาครับ E1 มา ผ่านไปแล้ว T32 T32 ไงเพื่อน สบายดีไหมช่วงนี้อากาศเป็นไง เฮ้ย T95 E2 เด้งไป โอ้ย JG J Tiger มอง J Tiger มอง มองแต่ยิงไม่ได้น่าสงสาร เอ้ยถ้าออกไปก็มีหวังโดนมันยิงตายแน่ๆเลย เฮ้ยสะบัด สะบัดไม่อยู่อ่ะ อุ้ย 3,000 damage นิ่งๆไป IS3 หน้า report ที่หมายเลย อ้าว ทีมเริ่มมีคนปอดกันแล้วครับ ปอดแหก ปอดทะลุ ปอดเสีย IS3 ใช้ปืนอะไรเนี่ย D25T วัด ใช้ปืนสต็อก มึงบ้าปะเนี่ยชาย มึงใช้ D25T เนี่ยนะ โอ้ย มึง useless ว่ะ ตายแล้ว PK S3 ตาย นั่นแหละสวยทีม very good very good สัตว์ โดยรวมไอ้เจ้าคันนี้มันก็ดีนะยิง damage เยอะๆได้แบบทีๆดี ยิงดียิงได้ยิงดี ขอเวลา มึงใช้ปืนสต็อกทำเตียอะไรฮะบ๊อบ ไอ้ชัด เอาล่ะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้อาจแค่8 นาทีพอพื้นที่ไม่ค่อยมีแล้วเวลาไม่ค่อยจะมีด้วยบ๊ายบาย